สวัสดีครับจากการนำเสนอนิยายเรื่องเมืองเทวดาตอนที่สอง คราวนี้ก็มาถึงตอนที่สาม ซึ่ง ในสาระของเรื่องก็มีว่ามีนักการเมืองผู้หนึ่ง ซึ่งมีความสามารถและมีโอกาส ได้เข้ามาแก้ปัญหาสังคมเมืองผีดิบ ให้เป็นเมืองเทวดา คือมาช่วยทำให้ผู้คนระดับล่าง มีรายได้และมีความสุขขึ้น ส่วนจะแก้ไขแบบใดอย่างไร ประสบผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหน ก็ลองรับฟังกันดูนะครับ และตอนนี้ก็เป็นตอนที่สองซึ่งตอนที่สามซึ่งมีชื่อว่า ปัญหาของสังคมผีดิบ เช้าวันต่อมา เมื่อพันตำรวจตรีมหิต เดินขึ้นมาทำงานบนโรงพัก พอหย่อนก้นลงนั่งบนเก้าอี้ในห้องส่วนตัวได้ไม่นาน สิบเวรก็เข้ามายืนชิดเท้าตะเบะและรายงานว่า ท่านสวป.ครับ ชาวบ้านมาแจ้งว่าพบศพ10 ศพตายอยู่ในป่าสวนยางข้างวัดภูเขาครับ ทำให้พันตำรวจตรีมหิต พลันรู้สึกมีอารมณ์หงุดหงิดขึ้นมาทันที และโดยไม่ซักถามอะไรมากความ เขาสั่งตำรวจลูกน้องไปว่า ไปบอกสวสเทียนใจให้มาหาผมด่วน ครับสิบเวรตะเบะแล้วเดินออกไป อีกครู่ต่อมาร้อยตำรวจเอกเทียนใจเลิกปูตา ก็มายืนตะเบะรอรับคำสั่งอยู่ พันตำรวจตรีมหิตจึงสั่งว่า คุณนำตำรวจไปสัก5 นาย ไปตรวจสภาพศพ แต่พยายามชี้ให้ประชาชนเห็นว่า คนตายตายเพราะถูกบีบคอ ถูกฆ่ารัดคอ ตายเพราะขาดอากาศหายใจ เป็นการฆ่าเพื่อชิงทรัพย์อะไรพวกนี้ พูดพร้อมกับมองหน้าตำรวจลูกน้อง เราต้องพยายามสร้างภาพลักษณ์ของอำเภอให้ทุกๆคนเห็นว่าไม่มีผีดิบในอำเภอเรา อ้อ แล้วอย่าลืมพาหมอโต้ยไปด้วย ให้หมอโต้ยนั่นแหละไปชันสูตรพลิกศพ จะได้เป็นหลักฐาน เรื่องนี้หมอโต้ยรู้หน้าที่ดีอยู่แล้ว ว่าจะพูดหรือสรุปว่าอย่างไร ครับผม ร้อยตำรวจเอกเทียนใจเลิกภูตาสวสตะเบะอีกครั้ง แล้วเดินออกจากห้องไป หมอโทยที่พันตำรวจตรี มหิตพูดถึง มีชื่อจริงว่านายอนุศักดิ์รักบันเทิง ชื่อเล่นว่าโทย และอาชีพหลักคือพนักงานสาธารณสุข หรือหมออนามัย ชาวบ้านจึงเรียกหมอโทย และหมอโท้ยเลือกทำเลไปตั้งร้านอาหาร แทนที่จะไปตั้งคลินิกแข่งกับหมอตัวจริงในโรงพยาบาล อย่างที่เพื่อนๆของเขาหรือพยาบาลบางคนทำร้านอาหารของหมอโท้ยจึงเป็นเหมือนที่สังสรรค์ของเหล่าสมาชิกสมาคมชีวิตอมตะหรือสมาคมผีดิบ พันตำรวจตรีมหิตนั่งครุ่นคิดว่า จะจัดการกับเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำๆนี้อย่างไร เพราะเขาเดาได้ทะลุปรุโปร่งว่า ศพชาวบ้านที่ตายเกิดจากอะไร ใครเป็นผู้ทำให้มันเกิด และถ้าไม่ให้เกิดเขาจะทำวิธีใด หลังจากนั่งคิดคนเดียวอยู่สักครู่ ก็คิดได้ จึงกดกริ่งในห้องแต่เสียงกริ่งไปดังอยู่นอกข้างนอก และแค่ไม่ถึงอึดใจพลตำรวจคนหนึ่งก็เดินเข้ามายืนตะเบะและพูดผมพลตรีทาสีสีโศกพร้อมรับคำสั่งครับ ตีวอไปที่โรงพยาบาลติวสน บอกหมอปราณว่าผมมีธุระด่วนจะขอปรึกษาหารือครับผม พลทาตีตะเบะอีกครึบแล้วเดินออกไป ส่วนเจ้านายนั่งรอฟัง ปีนั้นอำเภอทิวสนยังไม่มีโทรศัพท์ ทุกหน่วยงานยังต้องใช้วิทยุมือถือ ขณะที่พันตำรวจตรีมหิตนั่งคิดอยู่ชั่วอึดใจ เสียงวิทยุบนโต๊ะก็ดังขึ้น ติดต่อกับหมอปราณได้แล้วครับเชิญท่านสวป.พูดได้เลยครับว.2 สวัสดีหมอนี่ผมเอง พันตำรวจตรีมหิตมนศักดิ์ พูดเปลี่ยน ท่านสวป.มีอะไรจะให้ผมรับใช้หรือครับเปลี่ยน เสียงหมอผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนติวสนถามมา มีเรื่องสำคัญมากผมอยากปรึกษากับหมอเดี๋ยวนี้แต่ไม่อยากพูดทางวิทยุหมอมาพบผมด่วนเรียน จะให้ไปผมไปพบบนห้องของท่านที่โรงพักหรือที่ไหนดีครับเรียน ที่อื่นคงไม่สะดวกหมอมาที่ห้องผมเดี๋ยวนี้ก็แล้วกันเรียน การพูดจากันระหว่างผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนติวสนกับ พันตำรวจตรีมหิต แสดงให้เห็นว่า พันตำรวจตรีมหิตมีอำนาจเหนือกว่าหมอโดยเฉพาะ ในเครือข่ายของสมาคมชีวิตอมตะ ซึ่งแทนที่ผู้ต้องการพบหมอจะไปพบหมอที่โรงพยาบาล กลายเป็นว่าให้หมอมาพบ จึงอีก15 นาทีต่อมาก็มีเสียงรถยนต์จอดที่หน้าโรงพัก เสียงปิดประตูรถดังปึง และเสียงคนเดินย่ำขึ้นบันได เสียงผู้ชายทักทายกับตำรวจที่อยู่หน้าห้อง ก่อนจะมีเสียงเดินผ่านหน้าห้องมาที่ห้องทำงานของเขา เสียงเคาะประตูห้องก๊อกก๊อกก๊อกดังขึ้นและเขาร้องบอกอนุญาตไปว่าเชิญเข้ามาได้ สวัสดีครับท่านสวปหมอปราณกาลปัก ยกมือไหว้และยังยืนอยู่ เชิญนั่ง ความจริงผมอยากจะเป็นฝ่ายไปพบหมอ แต่ที่นั่นมีผู้คนพลุกพล่านผมจึงเปลี่ยนเชิญหมอมาที่นี่หมอคงไม่ว่านะครับ พันตำรวจตรีมหิตพูดตามมารยาท มากกว่าที่จะหมายความตามที่พูด ครับ ท่านทำถูกต้องแล้วครับเพราะถ้าจะคุยเรื่องสำคัญสำคัญกันแล้วก็ที่ห้องของท่านเหมาะกว่า หมอปราณพูดเอาใจ บวกกับจิตวิทยา เพื่อไม่ให้เสียเวลา ผมขอเริ่มเรื่องที่เชิญคุณหมอมาพบ คือผมอยากปรึกษาว่า ทำอย่างไรจึงจะไม่ให้ท่าน02กับบริวารเจ็ดสาวของท่าน เที่ยวลุกขึ้นมากัดคอดูดเลือดคน หมอมีวิธีรักษาหรือป้องกันไหม มีวิธีเดียวครับ ทำไงอ่ะ ท่านสวปวิเวกกลายเป็นโหงพรายแบบผีดิบถาวร ไม่มีใครสามารถที่จะช่วยให้ท่านกลับคืนสภาพมาเป็นคนปกติได้อีกนอกจาก อะไรอ่ะ พันตำรวจตรีมหิตถามเสียงดังจนหมอปราณรู้สึกตกใจ นิมนต์พระสงฆ์คณะของหลวงพ่อกฤติยามาทำพิธีสวดเหมือนสวดเถนจันดาที่วัดภูเขา งั้นหมอก็ว่าท่านสวปวิเวกไม่ใช่คนนะเด็ก พันตำรวจตรีมหิตจ้องหน้าหมอปราณอย่างไม่พอใจ ครับ ผมเชื่อว่าท่านไม่ใช่ จากที่ผมพยายามตรวจร่างกายของท่าน ในตอนที่ท่านนอนหลับในถ้ำตอนกลางวัน ผมว่าท่านไม่ใช่คน งั้นท่านเป็นอะไร พันตำรวจตรีมหิตพูดเกือบเป็นเสียงตวาดใส่หมอหนุ่ม ผีดิบถาวรมอนสเตอร์แวมไพร์ค้างคาวผีซอมบี้แดร็กคูล่าแฟรงเกนสไตน์แล้วแต่จะเรียกครับ โอ้นี่หมอเล่นขนานนามเจ้านายของผม แบบมารวมกันเป็นชุดเลยเนี่ย พันตำรวจตรีมหิตหัวเราะเสียงต่ำลึก <laughs> ท่านเป็นปรากฏการณ์ชนิดใหม่เหนือกฎเกณฑ์ทางจิตวิทยาทางวิทยาศาสตร์ ท่านไม่ใช่สิ่งที่มีชีวิต แต่ผมก็หาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมท่านจึงเคลื่อนไหวได้ มีเรี่ยวแรงมีพละกำลังมหาศาลไม่มีใครสามารถที่จะต้านพละกำลังของท่านได้ ไม่มีใครต้านพลังของท่านได้ พันตำรวจตรีมหิตทวนคำนึกยิ้มอยู่ในใจ และถามว่าแล้วยังไงอีกหมอลองว่าไปให้หมด เว้นแต่พวกพระ หมอปราณพูดแล้วมองหน้าผู้มีอำนาจเหนือกว่าอย่างช่างใจ แต่แล้วก็พูดว่า มีแต่พระที่เคยปลดปล่อยวิญญาณ ในคืนที่เผาศพเถนจันดาเท่านั้นที่จะแก้ได้คือช่วยให้วิญญาณของท่านไปสู่ภพภูมิใหม่ มีแต่พระที่มาปลดปล่อยวิญญาณของพราย ของเราในคืนนั้น พันตำรวจตรีมหิตหัวเราะเสียงเปล่ง จ้องหน้าหมอปราณพยักหน้าช้าๆ ที่คู่สนทนาอ่านไม่ออกว่า จะรู้สึกดีหรือร้ายและหมอปราณพูดต่อไปว่า ผมว่าเราไม่น่าที่จะปล่อยไว้ให้ท่านเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะเป็นการทรมานท่าน เราทำให้ท่านตกนรก ที่สำคัญยังเป็นอันตรายต่อพวกเราทุกๆคนด้วย พันตำรวจตรีมหิต ต้องออกคำสั่งต่อไปว่า พูดต่อไปให้หมดพูดมาให้หมดเลยไม่ต้องเกรงใจ จริงเหรอครับ หมอหนุ่มจ้องหน้าผู้มีอำนาจเป็นอันดับหนึ่ง ของสมาคมชีวิตอมตะ หรือสมาคมผีดิบ จริงสิ ผมกำลังอยากได้ข้อคิดเห็นของสมาชิกทุกๆคน หมอหนุ่มจึงจ้องหน้าผู้มีอำนาจเป็นอันดับหนึ่ง ของสมาคมชีวิตอมตะ หรือสมาคมผีดิบ ขณะที่01ซึ่งทุกคนอยากรู้จัก กลับไม่มีอำนาจอะไร เป็นเพียงพระอาจารย์ของพันตำรวจตรีวิเวก ผู้ใช้ดิรัจฉานวิชาปลุกพันตำรวจตรีวิเวกขึ้นมา จริงสิ พันตำรวจตรีมหิตพยักหน้า ผมกำลังอยากได้ข้อคิดเห็นของสมาชิกทุกๆคน หมอหนุ่มจึงให้ความเห็นต่อไปว่า สิ่งที่ผมเป็นห่วงคือ ท่านต้องดื่มเลือดคนวันละ1 ปี๊บ หน้าตาผิวพรรณของท่านจึงจะเป็นปกติ แต่ถ้าวันใดขาดเลือดท่านจะมีสีเขียวเหมือนซากศพ มีกลิ่นเหม็นสาบสางรุนแรงตุร้าย และไม่มีอาวุธชนิดใดหรือใครจะมาทำลายท่านได้ ผมจึงกังวลว่า พวกเราจะอยู่กันยังไง ถ้าต่อไปคนจะตายกันหมดทั้งอำเภอจังหวัดและภาค หมอปราณหยุดนิดหนึ่ง ก่อนจะพูดต่อไป นี่เฉพาะท่านคนเดียวยังไม่นับบริวารสาวของท่านอีก7 คน ที่จะต้องฆ่าคนรวมกันอย่างน้อยวันละ9 ถึง 10 คน เดือนหนึ่งคนจะตาย200-300 คน แล้วคนที่ถูกฆ่าก็กลายเป็นผีดิบลุกขึ้นมาฆ่าคนอื่นอีกต่อๆ ผมว่าภายในเดือนเดียว คนทั้งทิวสนจะกลายเป็นผีดิบถาวรหมดสิ้น ทิวสนหรือชุมพรทั้งจังหวัดจะกลายเป็นเมืองผีดิบ ที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่ครึ่งคนครึ่งผีหรืออมตะไม่ตายอะไรทั้งสิ้นแต่จะเป็นผีดิบถาวรกันหมด แบบนี้ท่านจะเอาหรือ หมอปราณโยนคำถามมาให้ พันตำรวจตรีมหิตคิด แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ ก็มีทางเดียว ไปนิมนต์พระที่มาสวดคืนนั้น มาปลดปล่อยวิญญาณพร้อมบริวารของท่านทั้ง7ตอนนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีท่าน เพราะมีท่านท่านก็ช่วย อะไรพวกเราไม่ได้ มีแต่ท่านจะทำร้ายและกัดกินพวกเรา จนพวกเราพากันเป็นเหมือนท่านไปหมดสิ้น หมอหนุ่มพูดย้ำอีกอย่างไม่เกรงใจ หมอพูดได้น่าฟัง และมีเหตุผล พันตำรวจตรีมหิตแซงกล่าวชมและถามต่อไป แล้วทำไมต้องให้พระพวกนั้นมาปลดปล่อย พระของเราใช้ไม่ได้หรือไง พระของเราไม่มีวิชาจรณะสัมปันโน พระของเราไม่ใช่สุปฏิปันโน ไม่ใช่ภควโตสาวกสังโฆ คือไม่ใช่พระสาวกที่ปฏิบัติถูกตรงตามพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ จึงไม่สามารถที่จะมาปลดปล่อยวิญญาณของอมนุษย์ผีเปรตและอสุรกาย โอ้ หมอพูดพระภาษาพระคล่อง เคยบวชมาแล้ว เสียงถามห้าวและต่ำลึก ผมโตมาจากวัด ลุงของผมเป็นพระมหาปริญญาธรรม9 ประโยค มีหน้า แล้วทำไมตอนแปลกตอนปลุกจึงปลุกขึ้นมาได้ การปลุกง่ายกว่าการปล่อย และถ้าจะให้ผมอธิบาย ผมว่าท่านสวปวิเวก แม้ใครไม่ปลุกก็สามารถเป็นขึ้นมาเองได้เหมือนกับที่เถนจันดาเคยเป็น เถนจันดาไม่มีใครไปปลุกก็เป็นขึ้นมาเอง ท่านเป็นเพราะท่านสั่งสมอำนาจบาปไว้มากตอนที่ยังไม่ตาย พอตายจิตวิญญาณเสพติดความอร่อยของกิเลส จึงไม่อยากตาย พยายามดื้อรั้นอยากอยู่ พวกเราหลายคนต่อไปตอนตายก็จะเป็นอย่างนั้น เพราะอะไรอ่ะ พันตำรวจตรีมหิตถามเสียงต่ำลึก รวมทั้งผมด้วยหรือเปล่า ในดวงตาของพันตำรวจตรีมหิตขณะนั้น เริ่มแดงก่ำและลุกโพลง แต่หมอปราณไม่ได้สังเกตเพราะขณะพูดหมอหลุบสายตาลงต่ำเพราะเชื้อ VP1 ที่ถูกฉีดเข้าเส้นเลือด ให้กับสมาชิกในวันที่สมัครเข้าเป็นสมาชิกสมาคมชีวิตอมตะ และเชื้อ VP2 ที่ฉีดให้หลังจากสมาชิกไปนอนให้สมาคมชีวิตอมตะดูดเลือดทุกๆ15 วัน ใครมีเชื้อแบบนี้ไม่ต้องปลุก เมื่อใดที่สิ้นชีวิตก็จะเป็นผีดิบถาวรแบบสวปวิเวกทุกคน เว้นแต่ไปหาพระที่ฉันมังสวิรัติให้ท่านสวดถอนพิษหรือทำลายเชื้อให้ก่อนตาย หมอปราณกาลปักพูดด้วยรู้สภาพความเป็นไปในหมู่มวลสมาชิกของสมาคมแวมไพร์หรือสมาคมชีวิตอมตะ ที่ชาวบ้านเรียกสมาคมผีดิบ สมาชิกทุกคนล้วนอยู่ในสภาพครึ่งคนครึ่งผี จากสารเสพติดที่สมาคมชีวิตอมตะฉีดให้ เป็นสารเสพติดที่ทำให้สมาชิกทุกคนมีใจฮึกเหิมไม่กลัวตาย เมื่อถูกทำร้ายก็จะไม่มีอาการเจ็บปวดสามารถต่อสู้จนชนะศัตรู หลายครั้งที่สมาชิกสมาคม ไปทำร้ายคนอื่นแล้วถูกทำร้ายตอบ หากไม่หนักหนาจนหัวใจแหลกสลาย อวัยวะภายในถูกทำลายยับเยิน แค่มานอนให้หมอปราณรักษาให้หายจากบาดแผล ไม่นานก็จะกลับไปเป็นเหมือนคนปกติ ทุกครั้งที่เกิดการต่อสู้กับฝ่ายศัตรู กระบวนการผีดิบจึงไม่เคยทิ้งศพไว้เลย นั่นคือสิ่งที่ชี้ให้เห็นความเป็นอมตะ โดยอาชีพหมอปราณเคยใช้สารแก้ปวด ฉีดเข้าเส้นเลือดให้คนไข้ในเวลาที่ต้องผ่าตัดให้คนไข้ แต่สารเคมีหรือยาแก้ปวดที่โรงพยาบาลใช้ฉีดให้คนไข้ ไม่เป็นอันตรายหรือมีฤทธิ์ร้ายแรงอย่างที่สมาคมชีวิตอมตะใช้กับคนทั่วไป พร้อมกันนั้นในสมาคมสิ่งที่ผู้เป็นสมาชิกจะได้รับอันเกิดขึ้นภายหลังความตาย ได้ถูกปิดบัง มีแต่การโฆษณาชี้ชวนว่า มาสมัครเป็นสมาชิกสมาคมชีวิตอมตะกันเถอะ แล้วทุกคนก็จะมามีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างยั่งยืนนาน ไม่เฒ่าไม่แก่ไม่เจ็บและไม่ป่วย ซึ่งในส่วนที่ว่าไม่เจ็บ เมื่อถูกทำร้ายนั้นเป็นความจริง เพราะฤทธิ์อำนาจของสารเสพติดบังคับไว้ ส่วนความอมตะคือการเป็นผีดิบตลอดกาลไม่มีใครบอก ไม่มีใครพูดขยายความจริงให้เข้าใจ ระหว่างฟังคำอธิบายของหมอปราณ พันตำรวจตรีมหิตจึงยิ้มเหี้ยมเกรียม และค่อยๆลุกยืนขึ้นช้าๆ พร้อมกับชักปืนพก9 มม. ออกมาจากซอง เล็งไปที่ร่างหมอปราณ หมอปราณตกใจรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ผงะถอยหลังไป3 ก้าว อุทานออกมาว่าเอ๊ะอะไรกัน ท่านจะยิงผมอย่างนั้นเหรอ และทำท่าจะวิ่งออกนอกประตูทว่าเสียงปืนดังขึ้น เสียก่อนปังปัง สองนัดแรก หมอปราณยังพยายามควบคุมสติหันมาถามและมองหน้าสวปมหิตอย่างไม่เข้าใจ ท่านสวปยิงผมทำไม ผมทำผิดอะไร เปล่าหมอไม่ได้ทำผิด แค่ผมจะลองดูว่าหมอเป็นอมตะไม่ตายจริงหรือไม่ขอโทษนะผมต้องการ ทดสอบเท่านั้น ปังปังอีกสองนัด ซึ่งหมอปราณยังยืนเฉย ทำให้พันตำรวจตรีมหิตรู้ว่า สมาชิกกระบวนการผีดิบทุกคน จะไม่รู้สึกเจ็บปวดเมื่อถูกทำร้าย จึงเน้นยิงไปที่จุดจุดเดียวคือตรงหัวใจปังปัง หมอปราณจึงล้มลงนอนคว่ำหน้าแน่นิ่งอยู่กับพื้น บริเวณหน้าอกแดงฉานไปด้วยเลือด ส่วนพันตำรวจตรีมหิตพูดว่า แกนับถือพระพวกมังสวิรัติ แกคนเดียวที่ไม่เคยไปร่วมงานสังสรรค์กับเรา แกเสนอแนะให้ฉัน ไปเอาพระสงฆ์พวกมังสวิรัติมาปลดปล่อยพวกเรา แสดงว่าแกไม่ใช่พวกเรา แกดูถูกฉันมากเกินไป เอาสิวะ มันจะเป็นผีดิบกันทั้งเมืองก็ให้มันเป็น <laughs> พันตำรวจตรีมหิต วงเล็บอำมหิต ยืนหัวเราะก้องห้อง และเมื่อสิ้นเสียงปืนได้ประมาณครึ่งอึดใจ ตำรวจยศต่างๆพากันกรูเข้ามาดูเจ้านายของตน เพราะคิดว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นกับเจ้านาย แต่ต่างต้องตะลึงยืนอ้าปากค้างกันไปตามๆกัน เมื่อเห็นเจ้านายยืนถือปืนพกประจำตัว เบื้องหน้าที่พื้นนายแพทย์ปราณนอนจมกองเลือด พวกนายช่วยกันดูสิมันตายหรือเปล่า ตำรวจสามนายจึงช่วยกันดู ช่วยกันฟังระบบการเต้นของหัวใจ บางคนจับไปชีพจร บางคนเอามือรอที่จมูก ก่อนจะรายงานว่า เขาตายแล้วครับไม่มีลมหายใจและหัวใจก็หยุดเต้น นั่นไง แสดงว่ามันไม่ใช่พวกเรามันจึงตาย ฉันเคยสงสัยมานานว่าไอ้หมอปราณนี่เนี่ยน่าจะไม่ใช่พวกเรา แต่มันทำทีว่าเป็นพวกเรา แล้วถ้าหลังตายเขาเกิดฟื้นขึ้นมาเป็นแบบ ท่านอดีตสวปวิเวกแล้วครับ พวกเราจะยิ่งยุ่งกันขึ้นอีกนะครับ ร้อยตำรวจเอกเทียนชัยพูด ส่วนคณะตำรวจบนโรงพักสงสัยและไม่วางใจ พันตำรวจตรีมหิตยัดปืนพก ขนาด9 มม.กลับลงซองหนังข้างเอว และออกคำสั่ง รีบเอามันยัดลงกระสอบขึ้นรถพาไปให้01ตอนนี้01กำลังจับพวกโหงพรายที่เกิดใหม่ทั้งหมด ไปขังไว้ในห้องลูกกรงในถ้ำ ถ้าไอ้หมอเป็นพวกเรามันจะยังไม่ลุกขึ้นจนกว่าจะถึง2 ทุ่มคืนนี้ เราตำรวจจึงรีบลุกกุลีกุจอหามร่างของนายแพทย์ปราณกาลปัก ออกไปจากห้องของสวป รับร่างของพวกตำรวจลูกน้องไปแล้ว สวปมหิตกว้าวแต่ครุ่นคิดถึงคำของหมอปาน อย่างพวกเราไม่ต้องปลุก เมื่อใดที่สิ้นชีวิตลงก็จะเป็นแบบสวปวิเวกทุกคน เพราะมีเชื้อ VP1 VP2 อยู่ในเม็ดเลือด ซึ่งได้รับการฉีดให้ตอนสมัครเข้าเป็นสมาชิกสมาคมชีวิตอมตะ ทางเดียวที่จะไม่ให้เป็นคือไปหาพระมังสวิรัติมาสวดปลดปล่อยวิญญาณชั่วร้ายออกไปเสีย ครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอจบลงตรงนี้อีกครั้งนะครับ ถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้ ใน Facebook ไพบูลย์พันเมืองหรือ YouTube พันชุมพรนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ